มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสรีพิศุทธ์ชี้ ถ้าได้เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง จะจัดการม็อบที่ไปบุกพรรคเพื่อไทยตามกฎหมาย เสรีพิศุทธ์นะคะได้ชี้ถ้าได้เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงนั้น จะจัดการม็อบที่ไปบุกรุกเพื่อไทยตามกฎหมาย เรียกเผด็จการนอกสภาไม่อยู่ในกติกาที่วางไว้ แนะให้ก้าวไกลต้องห้ามด้อมส้มไปชุมนุมและอย่าไปสนใจ เผยไม่เคยคิดหักหลังเพื่อน บอกว่าคนจะเป็นใหญ่ต้องมีเพื่อน นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อนจะสูงได้อย่างไร เปรียบก้าวไกลเหมือนนักเรียนเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อน 25 กรกฎาคม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเปิดเผยความคืบหน้า การจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย ทางรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอในช่วงหนึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวย้ำถึงการเลือกตั้ง 62 ที่มีความพยายามซื้อเสียงพรรคเสรีรวมไทย 300 ล้านบาท 10 คนได้คนละ 30 ล้าน โดยยืนยันว่าไม่เอา ยอมเป็นฝ่ายค้าน นอกจากนี้ยังระบุถึงการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกล อ้างว่านายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล เคยมาที่บ้านเพื่อเสนอตำแหน่งรองนายกให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าบางคนพูดถึงว่า หวังให้พรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งหรอ ผมพูดชัดเจนแล้วว่าเพื่อไทยไม่เคยพูดเรื่องตำแหน่ง ถ้าผมจะเอาผมเอาตั้งแต่ครั้งที่แล้วตั้งแต่ก้าวไกลกำลังจัดตั้งรัฐบาล คุณชัยธวัฒน์มากินข้าวกับผมที่บ้าน จะให้ผมเป็นรองนายก แต่ไม่ได้บอกว่าให้ดูแลอะไร ทั้งนี้ผมไม่มีอย่างนี้อย่างนั้นหรอกนะ รักเหมือนน้องทุกคน มีคำหนึ่งไม่ใช่คำพูดของผมนะ บอกว่าเหมือนก้าวไกลเป็นนักเรียนเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อน เอาดีคนเดียวไม่พอ หมายความว่าเลือกตั้งมาได้คะแนนเยอะเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อน คนนั้นก็ไม่เอา แต่ผมยังเอาอยู่ แต่ไม่ยอมเชื่อผมบ้างเลยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุค่ะ เมื่อนายสรยุทธ์ผู้ดำเนินรายการสอบถามว่ายืนยันว่าเป็นพวกเดียวกันกับพรรคก้าวไกลพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยืนยันว่าพวกเดียวกัน แต่คุณทำอะไรอยู่วันก่อนผมออกรายการนึงบอกว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่เป็นตัวของตัวเองถูกครอบงำโดยคณะที่อยู่เบื้องหลัง ผมอายุ 75 ถ้าดูไม่รู้เรื่องไปดีกว่า ถ้าผมเป็นกกต.บอกเลยว่าครอบงำพรรคแต่เป็นพวกเดียวกันถึงไม่เสนอ ถ้าคนละพวกผมรวบหมด รวบรวมหลักฐานหมดแล้วพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าคุณพิธานิสัยดีทำอะไรก็ดี แต่ถูกพวกนี้ครอบงำก็เลยไม่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าไม่ถูกครอบงำน่าจะตัดสินใจทำอะไรได้ดีกว่านี้ ตอนชวนพรรคชาติพัฒนากล้า พอถูกติงก็ถอยแล้ว แบบนี้เรียกว่าตัดสินใจพลาดครั้งยิ่งใหญ่ นั่นเป็นจุดเริ่มต้น เมื่อสรยุทธ์กล่าวถึงคำพูดนายพิธา ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ ผมบอกอย่างเดียวว่าผมไม่ยอม ถ้าเรือมันรั่วก็ต้องช่วยกันซ่อม ไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุว่าคนละเรื่องกัน แค่นี้คุณพิธายังไม่เข้าใจความปรารถนาดีของผมเลย คือรู้จักเสียสละ เดี๋ยวใกล้ๆก็กลับมาเอง ทั้งนี้นี่เป็นความหวังเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ